ทำไร
ทอดไข่กิน หิวข้าว
ไข่มีเปล่าวะ
กินกับพริกน้ำปลาแม่นี่แหละ น่าสงสารนะเมื่อเช้าอ่ะ
ร้องไห้เหรอ เอ้าทำไมอ่ะ
เนี่ยใส่เหยียบทิ้ง
เก่ง เก่งก็มาทุกวันเลยไปแอบกินอาหารเม็ด
เนี่ย หญิง หญิง
โอ้ย
เอเอเจะวินไปเรียนเนี่ย
ไปโรงเรียนวันนี้ร้อง วิน่าเบื่อว่ะ ไอ้นี่นี่ตายไม่ได้เลย
เออ ไอ้นั่นไม่ลงหมดอะส้มอ่ะ
ไม่รู้มัน
เออ ที่บ้านปลูกก็ไอ้ลูกไปกี่ปีอะมันไปออกหัวส้มอ่ะ
เหรอ
ออกหัวเนี่ย
ยายตัดกิ่งมั่งไง
นะ
ตัดกิ่งมั่งมะเขือเนี่ยหนูยังเล็มใบออกเลย
ไปดูไอ้ตัวที่ถังถังกัดเขา เออจะถัด
เบล ตัดกิ่งมันมั่ง
โม้กับพ่อเขาอยู่
ไม่มีกับข้าวกินทอดไข่กินเนี่ย
น้องไม่อยากไปโรงเรียนน้องไม่อยากคุยกับครูหรอก
<laughs> พอตากมะม่วงอย่างเงี้ย บานเลย งาน ตกงานต้องทอดไข่กินแล้ว หน้าคนตกงาน
แม่ เขาเรียกว่าพักงานเฉยๆ แม่แกงอันนี้แม่กินได้อยู่ปะ
ได้อุ่นดิ อุ่นนิดหน่อยอุ่นเตานี่ อันนู้นมันติดยาก